ค่ะแอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
อืม พี่แอฟเป็นยังไงบ้างกับคนที่
แอปรับรู้หมด
คนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ
เออ ที่เขาเขานั่งอิน
อืม
อืมค่ะ ให้พูดยังไงดีคะ
เธอรู้สึกไงบ้างคะลูก
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะก็
อืม
จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ อืมแล้วก็ก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืม แต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจบ
สยบ
ก็ก็คือเราเราทุกคน จะจะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนเม้นคิดไปเอง
คิดอย่างที่ทุกคนคิด
ไม่ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือ
อืม
คือโดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะแต่แต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะคือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วงซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่ที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกันและแอฟรู้สึกว่า ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราเราลงอะไรอย่างนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดีแล้วก็
อืม
เอ่อแอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติเราจะต้อง มีอะไรข้างหลังสมมติคนมาบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลยอย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ
อืมอืม
ต้องต้องแอบต้องอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ